กราบสวัสดีคนดูครับวันนี้เรามีคลิปพิเศษนะครับคลิปนี้เป็นการ featuring กันระหว่างพี่นัทกับน้องฟิลครั้งล่าสุดที่เราเล่นเกมด้วยกันแบบ2ต่อ2แบบนี้คุณฟิลคุณจำได้ไหมครับว่าเราเล่นเกมอะไร
สองคนเหรอไอ้นั่น
ใช่ครับ
It Take Two
It Take Two ที่เขาเรียกกันว่าคุณฟิลตาบอดอะนะ
ปะ ไม่ใช่นั่น Stay Close
โอ้โหคุณจำได้ทุกเกมเลยเนี่ย
จำได้หมดแหละ
นั่นแหละครับเกมนี้ครับเราจะมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเกมแนวสยองขวัญด้วยนะครับเกมนี้ชื่อว่า The Watchers The Watchers เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับเกม Devour นะครับ Devour เนี่ยมันเป็นการปราบคนในลัทธิบูชาซาตานที่ถูกอาซาเซลครอบงำใช่ป่ะแต่ว่า The Watcher นี่เป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเหล่านั้นเลยนะคุณ
อืม
เนี่ยมันคือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในลัทธิบูชาซาตานนี่แหละแล้วปรากฏว่าภาคเนี้ย The Watcher คือการที่ลูกชายและลูกสาวของเขาเนี่ยมาตามหาตัวแม่ที่หายไปเพราะว่าไปเข้าลัทธินี้
อือหือ
ก่อนที่จะบานปลายไปเป็นแต่ละภาคแต่ละเรื่องราวของ Devour นั่นเองนี่คือจุดเริ่มต้นของลัทธิบูชาซาตานครับต้นตอของเขาเลยเรารับบทเป็นพี่ชายแล้วก็น้องสาวกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำเกินเลยมากกว่านั้นโอเคไหมฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับมาดูซิว่าวันนี้คุณฟิลเขาจะโชว์ฝีไม้ลายมือในการเล่น ได้เหมือนกับเกมนั้นหรือเปล่าที่เขามองไม่เห็นอะไรเลย
มืดไหมอะเกมเนี้ย
ผมจะต้องแบกหลังหักหรือเปล่าคุณก็ดูตัวละครคุณถือไฟฉายแล้วอะมืดไหมอะ ในปี 2003 แอนนาเพอร์ตาได้กลายไปเป็นผู้นำลัทธิของชุมชนท้องถิ่นที่ชื่อโคโยตี้วาเล่พวกเขาคือผู้เฝ้ามองแห่งอาซาเซล The Watcher of Azazel ครับ นั่นคือแอนนาครับ1 ปีถัดมาเธอหายตัวไปกลุ่ม The Watcher ก็ได้ปิดข่าวต่างๆเกี่ยวกับการบูชายัญหรือการเขาเรียกว่าสังเวยนองเลือดที่เกิดความผิดพลาดนะครับ และดูเหมือนว่าสมาชิกของกลุ่ม The Watcher นั้นจะหายตัวไปในคืนนั้นเอง15 ปีถัดมา ลูกสาวและลูกชายของแอนนาซึ่งเป็นลูกฝาแฝดเนี่ยลุยซ่ากับเฟเดริโกก็
นี่เราเป็นแฝดเหรอ
ใช่เราเป็นฝาแฝดหน้าเหมือนกันมากเลยนะคุณชื่อลุยซ่านะผมคือเฟเดริโกเวลาเรียกผมให้เรียกผมว่าพี่เฟ
เฟดดี้
ดดี้ก็ได้อะพี่เฟดดี้เดี๋ยวผมจะเรียกคุณว่าน้องลุยอีลุยสวนใช่ไหมลุยสวน
ทุเรศคุณ
<laughs> ลุยซ่าไงลุยสวนทั้งสองคนเนี่ยได้รับจดหมายฉบับหนึ่งแม่ของพวกแก ยังไม่หายไปไหน บางทีแกอาจจะยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ที่เกิดมาเป็นฝาแฝดสินนะในฐานะที่แกเป็นลูกของดังนั่น <laughs> หมายความว่ามีแค่พวกแกเท่านั้นที่มีความสามารถพอที่จะตามหาเธอเฟเดริโกแกทำสิ่งนี้คนเดียวไม่ได้แน่ลุยซ่า แกเองก็ต้องอาศัยพี่ชายของแกเหมือนกันแม่ของแกเนี่ยของของแม่ของแกกระจัดกระจายอยู่น่าจะมีเบาะแสที่จะนำไปสู่ตัวของแม่แกได้เข้าใจไหมแต่บอกไว้ก่อนนะว่าแกสองคนต้องร่วมมือกันเท่านั้นต้องเอาของเหล่านั้นไปบูชาให้กับอาซาเซลเพื่อทำพิธีกรรมให้เสร็จจงมีศรัทธาเข้าไว้แล้วก็นำแม่ของแกกลับมาหาพวกแกซะ อาซาเซลจะช่วยเหลือแกเอง ลุยสวน
อุ้ยตกใจ
ลุยสวนได้ยินพี่ไหม
หน้าคุณน่ากลัวมากเลย
ลุยสวนเธอได้ยินพี่ไหม
ได้ยิน
แม่ของเราอยู่ในนี้แน่ๆ
แม่เราตายแล้วเปล่า
พี่ว่าเราต้องมีศรัทธาถึงจะมีโอกาสเพียงเล็กน้อยจากจดหมายนั่นแต่พี่เชื่อว่าลุยสวนแม่ของเราอยู่ในนั้นแน่
อย่ามาใกล้มากน่ากลัว <laughs> เห็นหน้าตัวเองไหมเนี่ย
เธอหันหลังนะสิ เธอหันหลังเธอเห็น
หันหลังไปไหนอะ
คฤหาสน์โหแค่หันหลังก็มองไม่เห็น
โอ้โอ้เปิด F เปิดไปฉาย
ตาบอดตั้งแต่เริ่มแล้ว นี่ ครับ
Let's just look for mom stuff.
อุ้ย
ลุยสวน
Maybe we'll finally find out what happened to her.
คุณเดินทุเรศ ด้วย
แหมว่าพี่เดินทุเรศคุณเดินนี่คุณเดินไปดิเดินไป แหมเดินแอนทำไมตั้งศูนย์ไม่ตรงเหรอสัญลักษณ์นี่มันสัญลักษณ์ในเกม Devour นี่ว่า
You always did believe Mom's mumbo jumbo.
มีแมงมุมไหมเนี่ย
Anyway, we don't even know what the ritual is.
คือ เราไม่รู้ว่าพิธีกรรมนั่นมันจัดที่ไหนนะสิ พิธีกรรมบูชาอาซาเซลนะครับคือนี่คือสัญลักษณ์ของอาซาเซลครับปีศาจแพะ แม่ของเราน่าจะอยู่ในตึกนี้แน่ๆ ต้องมีพวกลัทธิบ้าๆนั่นอยู่ที่นั่น เราจะเข้าไปไงวะคุณ
เข้าไงอะ
ไหนคุณโชว์ความรู้ในการไข
เออ
puzzle ดิ
ฟิลเหรอ ฟิลโง่มากเลยนะ
พี่สังเกตแล้วพี่เห็นแล้วมานี่มา
อืม คุณไปไหนวะ
หาทางไง
มีเหนื่อยไหมเนี่ยเกมนี้
ไม่เห็นนะกดชิปค้างได้เลยมากับพี่ไม่มีคำว่าคุณทำอะไรตรงนั้น
เดี๋ยวไปไหนวะ
หรือว่ามันมีหลุมป่าวะคุณ
ไม่รู้ นี่อะไรอ่ะ
ฝาท่อ
อ้าวเหยียบได้
อ๋อโอเคมันต้องช่วยกันสองคน คุณเหยียบ
เนี่ย
ค้างไว้เดี๋ยวพี่เข้าไปเอง พี่ไปเหยียบข้างในให้คุณเข้ามา เราไม่สามารถจะทำเรื่องนี้ลำพังได้เราต้องช่วยกัน ลุยสวนเราต้องช่วยกันนะพยักหน้าสิ
พยักหน้า
ดีมากเชื่อฟังพี่ แล้วเธอจะรอด ตอนนี้เราจะพากันเข้าไปในตึกที่ดู มี เลสไนมากๆ
โคตรไม่น่าเข้าเลย
เข้าทางซ้ายได้เลยนะ
I guess that would have been too easy.
ฉันว่ามันคงง่ายเกินไปที่จะเข้าทางนี้เพราะว่ามันล็อก
อ้าวเราทางไหนอ่ะ
ข้างหน้าดิมันง่ายกว่า อ่ะล็อกเหมือนกันมีปุ่มอ่ะคุณ
กดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้พี่ว่า
กดออด
เกมนี้เป็น puzzle ที่ต้องเล่นสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะต้อง
อืม
หาทางทำอะไรด้วยกันสักอย่าง ด้านนี้มีประตูเล็กๆอยู่คุณ
มันออกไปป่าเมื่อกี้ปะ
ถ้ามันออกป่าได้ทำไมเราต้องเข้าประตูนั้นน่ะ
ไม่รู้
ถามจริง เออว่ะคุณ
ฮะ
เฮ้ย
เออใช่ไหม
แม่งทำเป็นมี puzzle เพื่อมันอาจจะเป็นทางออกขากลับก็ได้เว้ย มาดู
นำเลย
ตรงนี้มาดูตรงนี้ ที่กลางสวนเฮ้ย ดอกกุหลาบคุณเก็บได้ มี20ดอกในเกมนี้หาให้เจอ
กุหลาบเหรอ
ใช่พี่เก็บไปแล้ว หรือว่าเดี๋ยวนะมันมีรูปปั้น
เอ้ยคุณนี่ปะ นี่ไง
ไหนอะไร
เข้าไงอ่ะหน้าต่างมันเปิดอยู่
คุณอยู่ไหน หน้าต่างเปิดตรงไหนวะ
นี่ไงฟิวยืนส่องไฟอยู่เนี่ย
<laughs> เรื่องแค่นี้คุณก็ไม่รู้
คุณอะแค่นี้ก็มองไม่เห็นฟิวโดดแล้วไม่ได้
เราต้องเหยียบกันขึ้นไปปะคุณเหยียบพี่ขึ้นไป ลุยซ่าเหยียบพี่ขึ้นไปได้ปะ
เออนี่ไงได้แล้วฟิวต้องไปเปิดประตูเหรอ
ได้เหรอ
เออเข้ามาแล้วเนี่ย
โคตรเฟี้ยวเปิดดิ
นี่ไง
เฮ้ย ทีมเวิร์กว่ะ
<laughs>
เช่นมีการต่อตัวกันด้วยต้องมีสองหัวดีกว่าหัวเดียวครับเกมนี้ งั้นเราปลดล็อกประตูให้หมดก่อนไหมเดี๋ยวเราจะออกไม่ได้นะ
เกมมันให้เราออกอยู่เหรอ
ไม่รู้ตรงนี้มันเหมือนโรงแรมเลยว่ะ
เออวันนี้ reception ป่ะ
ไม่ มีกระเป๋าเดินทางมีแบบว่ามีกระดงกระดิ่งอะไรเงี้ย เวลาตอนนี้อยู่ที่ 01:20 นะครับมาสะดึกเชียว ห้องนี้ล็อก พี่ว่านะสัญลักษณ์อาซาเซลนั่นก็เปิดไม่ได้ถูกป่ะ
อืม
เรามาดูห้องประชุมก่อนห้องโถง
Look, it's a painting of Mom.
เดี๋ยวก่อนนั่นมันรูปภาพของแม่นี่
I guess the Watchers had it painted after she became their leader.
ฉันว่าพวก Watcher น่าจะวาดรูปแม่ไว้ตอนที่แม่ได้ เป็นหัวหน้า
That altar,
ของกลุ่มพวกนั้น
it must be where we have to perform the ritual.
แท่นนี้น่าจะเป็นแท่นประกอบพิธี
We should put Mom's things there.
เราควรจะเอาของของแม่มาไว้บนนี้
Man, what's with the goat horns?
เขาแพะนี่มันอะไรนะ เราต้องหาของของแม่เราคุณของใช้ทั้งหมดของแม่เรามาวางบนนี้เพื่อประกอบพิธี
อืม รูปนี้มันรูปใน Devour นี่ใช่ป่ะ
ก็เนี่ยแม่เราเนี่ยคือคนแรกไงแอนนาก็ไม่อยากจะ spoil ตัวเองนะแต่ว่าตอนแรกของ Devour ก็คือแอนนาเนี่ยแหละที่กลายเป็นผี
เออ ใช่
<laughs> แม่
ก็ว่าคุ้นๆแม่เราไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ คุณห้องนี้มีไฟติดห้องอื่นนะ ต้องเข้าห้องทีละห้องไหนเลยวะเข้าไปแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
รีบเหรอ
อุ้ยเปิดได้อีก
ไปเลย
เปิดได้อีกด้วยนะ
เดินเดินคอเอียงเข้าไปเลย
เนี่ย
เดินแบบ พี่จะหลุดทุกอย่างก่อนว่ะพี่
เฮ้ยคุณ มันมีนี่ด้วยอ่ะ
อะไร
เขาควายป่ะ
ไหน
เนี่ยเขาบอกว่าให้รอคุณก่อนให้รอพี่เฟรดดี้อ่ะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยมานี่
คุณรีบจังวะ คุณไม่คิดจะเช็คของรอบๆนี้ก่อนเลยเหรอ
เช็คก็ได้ไปดิ
ดอกกุหลงดอกกุหลาบ
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนกำลัง ค่อยๆดูเนี่ยมันมีทางทะลุไปทะลุมา คุณต้องอย่าลืมนะว่าเกมนี้มันต้องเล่น2คนเพราะฉะนั้นมันต้องมี puzzle บางอย่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินติดกันด้วยคุณ <laughs> มันไม่ทะลุนะ
ชัวร์เลยว่ะ
Well,
อืม
this isn't scary. I'm not going near that thing.
ไม่เห็นน่ากลัวเลย พี่ไม่เข้าไปใกล้สิ่งนั้นแน่
Fred, you read the letter. We can't remove any of her stuff unless we're both there.
เฟส
It's some kind of spell.
เฟส
Remember when we were kids?
จำได้ไหมเอกสารนั้นบอกว่า เราไม่สามารถ
Mom used to read to us from that ancient text?
จะ รื้อของ ของแม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยกันต้องมีสอง คนถึงจะยกได้
Some bedtime story.
มา พร้อมยัง
อืม
เราสองคนต้องช่วยกันแบก
มา หนึ่ง
สองสาม
อ้าว
I can't put it down.
พี่วางมันลงไม่ได้อะ
Feel weird.
พี่รู้สึกประหลาด มันแปลกมากไม่มีไฟฉายด้วยคุณส่องให้หน่อยเร็ว เรารีบไป
เนี่ยส่องอยู่
ไม่ส่องไปทางนู้นสิ คุณมีตัวมีตัวมีตัว
ไปดิ ไหนเออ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 
คุณเดินไปดิเดินไปดิ คุณ
Run.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
แม่เอ้ย คุณอย่าตายโอ้โหตายแล้วมึงงานนี้ตายคนเดียวแพ้ทั้งเกมกูไม่จบแล้วเกมนี้
มันต้องรีบไป
ไม่พี่ว่ามันมีที่หลบตรงนี้ไงแยกเนี้ย แยกเนี้ยคุณ
เนี่ยนะ
เออคือหยิบปุ๊บต้องรีบวิ่งมาเลย
อ่ะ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 
I need your help.
หนึ่งสองสาม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สปอนแล้วคุณ
เฮ้ยคุณ
คือ
วิ่งยังไงอ่ะ
คุณเรียกคุณเนี่ยไม่ใช่นะพี่ไม่ได้ตายนะคือแกตายหนึ่งสองสามอีลุยสวนตามมา ไม่ว่ะพี่ว่าเนี่ยมันไม่มาเว้ยถ้าเราดับไฟแล้วย่องไปอ่ะกด C คานไปเงียบๆดิ ตามมาอยู่ปะ
ตามหลังคุณอยู่
เห็นไหมต้องคาน
ใครจะไปรู้วะ
ใจเย็นใจเย็นข้างในมีอีกตัวหนึ่ง โหมันเดินแบบ อ่ะมึง คุณเปิดประตูให้หน่อยเร็ว
วิมันไม่มาเหรอ
คุณเราแอบหลังนี่ก่อนหลังแอบนี่ก่อน คุณต้องไม่เปิดประตูให้พี่นะข้างขวาโอเคป่ะประตูขวานะ
ทางอันเนี้ยเหรอ
ประตูบานขวานู้นนู้นน่ะที่มันไปหยุดน่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยวรอมันหันหลัง
มันหันหลังแล้วออกไปนะอย่าช้านะ ไปไปไป เร็ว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 อย่าวิ่งนะเร็ว เร็ว อะไรของคุณเนี่ย
มาเจออีกตัวหนึ่งอะดิ มันดักอยู่หน้าประตู
เปิดแล้วเจออีกตัวเหรองั้นแปลว่าเราต้องเข้าอีกประตูนึงแล้วล่ะหนึ่งสองสาม ดับไฟคุณ
ไม่ได้เปิดไฟฉาย มันไม่ต้องย่องก็ได้ปะเดินปกติได้ไหม
ไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยไม่ได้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 
หาทำนะคุณน่ะ ทำไม
<laughs> ถ้าเดินโคตรตลกเลย
โฟกัสโฟกัสอย่ามัวแต่ขำ
โฟกัสอยู่
นี่คุณเปิดนี่คุณไม่ดูเลยว่ามันเดินมาอยู่หรือเปล่า
ทำไงดีอ่ะแล้วประตูนู้นมีเหมือนกันปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณสลับที่กับพี่คุณต้องมายืนซ้าย
โอเค
จะได้เดินเร็วอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวเราจะเดินเราจะทำกันตอนที่
อ่าฮะ
มันเริ่มเดินจากฝั่งนู้นมาโอเคป่ะ
อ่า
แล้วถ้ามันมีอีกตัวหนึ่งดักอยู่ประตูนั้น อาจจะต้องมีคนวิ่งล่อคนหนึ่งอะ
อืมทันเหรอเมื่อกี้ไม่ทันนะเพราะว่ามันอยู่หน้าประตูเลย
พร้อมนะ หนึ่งสองสามไปไปไป เบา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 
มันกด E ได้เลยป่าวะ
กด E
เอ้ยได้ได้ได้ทางนี้ได้มาเร็วมาเร็ว
เงียบๆอยู่เฉยอยู่แกปิดประตูก่อนปิดประตูบานนั้นก่อนปิดประตูบานนั้นปิดประตูบานนั้นปิดเดี๋ยวนี้
ปิดแล้วปิดแล้ว
คุณต้องขึ้นมาด้วยคุณอะ หนึ่งสองสามกด E วิ่งวิ่งสิวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนเนี่ย
หนีไง
อ๋อออกมาละ
จะยืนรอมันทำไมล่ะ
เก็บ10 อันเลยเหรอ
เออ ห้องถัดไปที่มีไฟ เอาไอ้ตัวที่ยืนไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว ไม่เห็นมีเลย
ห้องนี้เข้าไม่ได้ โหของ10 ชิ้นเลยวะ
มันเป็นไอหัวกะโหลกหมดเลยปะ
ไม่รู้นี่ห้องนี้ห้องนี้ puzzle ที่2ครับ ใหญ่ด้วย เราจะต้องช่วยเหลือแม่ของเราออกมาให้ได้ คุณเหยียบ ดับไฟฉายไว้หน่อยก็ได้นะ อ๋อเห็นแล้วเห็นข้างในมันเปิด คุณเหยียบไว้ก่อนนะคุณเหยียบไว้ก่อน
อืม
What คือพี่ต้องเข้าไปคนเดียวอ่ะเนี่ย
ใช่เหรอแล้วถ้าเกิดว่าฟิลเดินออกอ่ะ
พี่เข้า แล้วคุณเดินออกประตูมันก็ปิดไงล่ะ
อืม โชคดีนะ
อันเนี้ยพี่เอาให้ได้อีกอันนึงแกเอานะ
อ่ะฮะ
ดอกกุหลาบ ขึ้นมาถ้าพี่เก็บ
ไม่เห็นไม่ขึ้นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วตอนคุณเก็บอ่ะน่าจะของใครของมันปะ
พี่เจอของแล้ว
อือฮึ
คุณต้องมาด้วยอ่ะ
ทำไงอ่ะ มันมีอะไรให้กดปะแบบให้เหยียบไหมข้างใน
คือ ไหนคุณลองปล่อยดิ
ปิด
อ๋อมันเปิดค้างอะนี่
ไหนเปิดค้าง
นี่ไงประตูเปิดค้างแล้วมาเลย ขาออกเนี่ยกูว่ามีเรื่องแน่เลย
I'm guessing this wasn't used as a salad bowl.
ฉันว่านี่ไม่ได้เอาไว้ใส่สลัดแน่นอนชามใบ
You worshipped Azazel, Fred.
นี้
What did you expect?
ใหญ่ไปป่ะใส่สลัด
พอไหมหนึ่งสอง สาม
Well, since you asked, I wasn't exactly
อืม
คุณยกเหรอ
expecting to be chased by the evil pontiff.
เออฟิลยกรอบเนี้ย
ก้มไว้ไอ้หนู
We're going to get her back, Fred.
อู้ อุ้ยคุณมันมีออร่าด้วยฟ้าฟ้า
อย่าพูดมากลุยสวน คนตาบอดมันจะมองเห็นทางไหม ย่องนะ
โอ้โหคุณมันมืด
รู้ คุณขึ้นมาตอนนี้เลย
<laughs>
คุณโดนแล้วอีลุยซ่า เฮ้ยพี่ยกเอง
เอา
พี่ยกเองถูกแล้วดีแล้ว คุณเดินตามมันเดินตามมันเดินตามหลังมันเลย
อืม
คุณต้องเปิดประตูให้พี่
อือหือ
เดี๋ยว
กูอยู่ไหนวะ
รอ อย่าวิ่งนะ
อืม
นี่ทางนี้คุณ
โอ้โหคุณ
เฉยเฉยเฉย
ถามจริง
เฉยเฉยได้มาแล้วได้มาแล้วใจเย็นถามจริงอะไรเนี่ยถือมาแล้ว โอ้ยเหี้ย้
โอ ย
อย่าพึ่งนะขอดูทางเดินมาก่อนคุณถอยก่อนถอยเข้าไปถอยเข้าไป มันเห็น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 
โอ้คุณ
เทียนมันไม่หล่นมือมึงเหรอวะ
นั่นเด
ลงไปในหลุมลึกนั่น พี่ว่าเราต้องรอแป๊บนึงตรงนี้เราต้องรอแป๊บนึง
โคตรมืดเลย
ต้องรอให้มันเดินเข้าไปในหลืบขวานั้นก่อนน่ะเราถึงไป รอก่อนนะใจเย็นนะ
อืมอยู่หลังคุณเนี่ย
ไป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 คุณไปไปลุกวิ่งลุก เฮ้ยเฮีย โอ้ไม่นะ
ยากอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้แล้วก็ถูกแล้วแต่มันต้องพักมันต้องเบรกก่อนหนึ่งสองสาม
เออ
มันต้องมีจังหวะแบบ มันมีหลุมมืดอีกรูนึงอะ
อืม
เห็นอยู่ แต่คือหลุดแล้ววิ่งได้อยู่ลุยสวนเราสองคนจะช่วยแม่ได้ไหมเนี่ยนี่เพิ่งชิ้นที่สองเอง กดลุกเดินกดลุกเดิน
เฮ้ย
มันเห็นคุณเหรอ
เออ
ลุยซ่าทำไมหนูไม่วิ่งล่ะลูกนอกจากพี่ต้องแบกชามแล้วพี่ต้องแบกลุยสวนไปด้วย ไม่ต้องกดวิ่งก็ได้ไปเร็ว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  ช้าไปแล้วคุณไม่ลุกล่ะนี่แหละกูเห็นปัญหาแล้ว
เนี่ยพอลุกแล้วมันมาเนี่ย
กูเห็นปัญหาคุณไม่ได้ลุกถามคนดูช่องพี่คุณไม่ได้ลุก
มันต้องลุกใช่ไหม
คุณนั่งถวายพานมาตลอด คุณเป็นบ้าเหรอคุณจะไหว้ครูเหรอ
ว่าคุณถือคุณถือ
มันถึงช้าไงมันมีระยะนะคือมันเมื่อกี้มันตามหลังมาคนมันก็ไม่ได้วิ่งทันทีนะเข้าใจป่ะ
อ่าฮะ อ่ะอ่ะนำเลยนำเลย
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละรอบนี้เราจะเรียกฟิลว่าอะไรอะไม่ฟิลตาบอดแล้วฟิลคานเข่า
ลุกแล้วลุกแล้วก็เดินใช่ไหม
ลุกแล้วก็นั่งเหมือนเดิมมั้งลุกนั่งลุกนั่งอยู่ตรงนั้นแหละมาครับหนึ่ง สอง สาม
เปิดไหม
มันตามคุณอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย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  อ้าไม่รอดอ่ะอ่า
แต่ว่าหลุดแล้วต้องวิ่งเลยเว้ยคุณ ทันทัน
เหรอ คุณเข้าไปได้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ทันอยู่มันนี่เรารอมันก็คือเดินเงียบๆก่อนนะตอนแรกพอครึ่งทางก็วิ่งเลยจ้ำเลย ถ้าพี่วิ่งก็วิ่งตามแค่นั้นแหละโอเคป่ะ
โอเค
อยู่ใกล้พี่ไว้นะลุยสวน
ตายแน่
ของชิ้นที่สองของแม่เราจะต้องไปถึงแท่นนั่นให้ได้
ถึงไหมนะ
ถึงดิวะ
เอ้า
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
แต่มันก็ มันเวลาเดียวกันไม่ใช่เหรอที่คุณบอกอะดูตัวไหนก็เหมือนกันดิ
คุณดูมาให้หน่อย
อืม เฮ้ยคุณมันเห็นคุณไหมน่ะ มันเดินกลับแล้วคุณ
อ๋อมันต้องเหยียบแล้วเข้ารูนี้คุณ
ได้ปะ
ดูแล้วคุณต้องตามพี่มา
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่เปิดประตูไม้ให้แล้วคุณเข้าประตูไม้
อ่า
เข้าใหม่แล้วเข้าไปแล้วไงต่อวะเฮียแต่ถ้าเข้าไปได้แล้วคุณต้องหาทางต่อเนาะมันยังไงต่อประตูที่เปิดคือประตูซ้ายมือนี่เองเนี่ยประตูไม้ซ้ายมือเนี่ยเราเปิดให้ผีเข้าไปข้างในหรือเราเข้าไปข้างในเองหนึ่ง สอง สาม เนี่ยประตูขวามือเนี้ย
โอเคเปิดเลย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เปิดเปิดเปิดโอเคปิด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 อ้ายคุณ ไม่ปิดอ่ะ ไม่มีอะไรเลยเป็นห้องตัน
ไม่ มันมี พี่เห็นแล้วแกวิ่งไปปุ๊บประตูแกวิ่งทะลุได้เลยเว้ยประตูตรงกลางจะเปิดอยู่ แล้วขังมันไว้ในนั้นแหละแต่คุณต้องวิ่งเข้าไปล่อมันถูกแล้วคุณต้องวิ่งทะลุออกมาเลยคือเข้าประตูแล้วใช่ไหมมันจะมีประตูอีกบานอยู่ทางซ้ายวิ่งตรงมา
ประตู
หรือ
มีประตู
คุณจะมาเหยียบไหมคุณมาเหยียบไหมเดี๋ยวพี่วิ่งล่อให้ก็ได้เอาไหมแล้วคุณต้องปล่อยปุ่มนะไม่ใช่ปล่อยผีออกมานะ
ปุ่มไหนอ่ะมันมีสองปุ่ม
โอ้ my god มันได้สร้างชื่อเอาไว้ที่นี่อีกแล้ว คุณเข้าอย่าช้ามากนะ
อือหือ
คุณต้องเข้าก่อนที่มันจะเดินตามหลังคุณมานะ 1 2 3เข้าเข้าเข้าเร็วเข้าแล้วแอบด้วยแอบ
อืม
มันเห็นอีกแล้วเนี่ย
ก็มันทะลุประตูเลยเหรอคุณ เข้ามาแล้วนั่งแล้วนะ มัน alert ตอนคุณเดินเมื่อกี้เนี่ยปกติอะมันจะเดินไปแล้วก็มันจะไปหยุดก่อน
ไม่ไอ เสียงห้าของมันนะมันไม่ได้ alert นะ
แต่มันเดินกลับมาเลยไงมันไม่แบบมันไม่หยุดอ่ะ
เดี๋ยวคานต่ำก็ได้ ถ้าคุณพูดขนาดนี้แล้วก็พี่จะคานไปให้สุดเลยแล้วกันถ้างั้น
คุณประชดเหรอ
เอ้า ไม่ได้ประชดอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้
เพราะปกติอะมันจะหยุดใช่ป่ะมันจะไปหยุดตรงนั้นก่อนทีเนี้ยพอคุณลุกเดินปั๊บอะ มันเดินกลับมาเลย
ได้เลย ถ้าคุณพูดอย่างนั้นพี่จะลอง ทำตามคำแนะนำของคุณพร้อมมันเนี่ยลุยสวน
อ๋อ
เราจะไปทำหมูกระทะกันด้วยชามนั่นแหละ 1 2 3
มันก็หยุดอยู่นานอยู่นะ
เข้าเข้าเข้า เข้า ก้ม แอบ
เนี่ยเห็นป่ะรอบนี้มันไม่วิ่งมา
แอบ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 
แอบอยู่
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เอ้คุณชอบลุกเดินอ่ะ
พี่ดูจังหวะอยู่นึง คุณออกมา ออกมาเร็ว มาเร็ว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  คุณมาเปิดประตูเร็ว
ไอ้มันลุกวะคุณนั่นแหละต้องเปิดประตู
เร็วเข้าไปเลยเข้าไป
ฟิวถือชามอยู่อ้ายฟิวถือชามอยู่ <laughs> อะไรของคุณเนี่ยคุณอย่า alert ดิจริงๆค่อยๆคลานไปก็ได้
เออค่อยๆคานนะถึงแน่ๆดูทรงแล้ว ในที่สุดเราก็รู้วิธีการผ่านแล้วครับผม
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้ว ฟิวบอกแต่แรกแล้วว่ามันลุกเดินได้เหรอวะไม่ใช่มันต้องคลานเหรอ
ก็ได้ผมจะยอม ให้เครดิตคุณในครั้งนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะลบความผิดที่คุณทำให้เกมนี้
เออ
ตายเป็นหลายครั้งหรอกนะลุยสวน
แหมตายเพราะใครอ่ะ
พี่ไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยนะ ลุยสวนมองหน้าพี่ เราจะต้องรอดให้ได้เราต้องช่วยแม่เราให้ได้เข้าใจไหม
อย่าลุกเดิน
มองหน้าพี่
อย่าลุกเดินแล้วกันคุณอ่ะ
1 2 3เร็ว เตรียมออกคุณ
อืม
มา ฝั่งนี้ก็มีอีกบานหนึ่งว่ะต้องไปแล้วไม่ไปล่ะ
คุณไม่ไปอ่ะ
ก็พี่เหยียบประตูให้แกเข้าไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณมีอีกบ้านปิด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 
รู้แล้วยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ได้อยู่ ต่อไปคุณต้องไปรอประตูนู้นนะโอเคป่ะ
ประตูหน้าทางเข้าอ่ะนะ
ประตูตรงข้ามคุณเนี่ยอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงนึงมันไปยัง
ไม่มองไม่เห็นออกไปแล้วไปแล้ว
ไปออก
มารอแล้ว
กำลังไปครับแป๊บนึง เงียบๆไว้เงียบๆไว้เงียบๆไว้ อย่าโด แป๊บนึงวันนี้ปิดประตูก่อน ปิดไม่ได้เฮียปิดไม่ได้คุณอย่าเพิ่งข้างหน้ามีอีก ห้องไหนวะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยว
ตอนนี้ไงข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง
ใช่เห็นแล้วว่ามีตัวรอก่อนนะ รอก่อนรอนี้ก่อนถอยก่อนถอยก่อน เพราะว่าห้องประชุมมันอยู่ทางนู้น มานี่คุณ เจโด
Run.
คุณเอาไปวางแล้วเอาไปวาง
เฮ้ย วิ่งแล้ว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 
กด E กด E กด E
ได้ได้
โอเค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 มันโดนเผาไปแล้วไอ้พวกชั่ว
ไม่ผ่านเพราะอะไร
อะไรคุณพูดอะไร
คุณนั่นแหละ
ดีๆนะว่าปฏิสัมปชัญญะของพิทักษ์ถ้าหากจะมาเลยที่นี่ได้
ลุกเดินอยู่นั่นแหละลุกเดิน คุณรีบลุกเลยเนี่ยเพราะคุณช้าคุณช้ามันเลยตาย
ใคร
อืม
คุณจะมาทำเป็นปากดี เอาละครับสำหรับคลิปแรกนะครับเราก็
ได้สองชิ้น
วางไป2ชิ้นก็คือหัววัวกับชามหมูกระทะคลิปต่อไปเราจะทำได้อีกสักกี่ชิ้นรอติดตามให้ดีมันต้องใส่ทีมเวิร์กใช่ไหมลุยสวน
อย่าวิ่งคุณอ่ะอย่าเดินด้วย
นอกจากใช้ทีมเวิร์กแล้วเราสองคนต้องใช้สมองชาญฉลาดของเราด้วยถูกต้องไหมอันแรกเขาควายนั่นอย่าลืมนะว่าได้มาเพราะใคร
จ้า
ลุยสวนการที่พี่บอกให้เราเดินเบาๆแล้วอ้อมมาเนี่ยนั่นเป็นการเปิดทางให้กับวิถีทางของการเดินเบาๆของเราแล้วดูชิ้นที่สองนี่กว่าจะได้มา มันเป็นเพราะใคร
อืม เพราะใครอ่ะ
มันเป็นเพราะใครมันถึงได้มาช้าขนาดนี้ฮะ
คุณน่ะถามตัวเองไหม
วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม The Watcher ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บาย
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่ไม่ไหวมันต้องการความรัก เหมือนชีวิต